ใครหลายคนยังไม่เชื่อใช่ไหมคะว่าที่กรุงเทพมหานครมีพระองค์ที่ใหญ่มากๆนะคะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะหลายๆเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะคะและที่นี่คือวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะใครไม่เชื่อตามเลไลกันไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ EP ที่ 20 แล้วเรามาไกลมากเลยนะคะ รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันที่รายการเรไรให้โชคมาไกลขนาดนี้ ต้องสวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรไรด้วยกับช่องรายการเรไรให้โชคค่ะวันนี้เราอยู่กันที่วัดปากน้ำนะคะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากพอสมควรเลยในโซเชียลนะคะ อาจจะมีคนที่เคยเห็นแบบว่าล่องเรือมาสวยๆ เห็นพระองค์ใหญ่ๆ เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมของชาวไทยและชาวต่างชาติ แต่ตอนนี้ที่เรไรเห็นคือชาวต่างชาติเยอะมากค่ะทุกคน และวัดนี้ก็ยังมีเกจิพระอาจารย์ชื่อดังนั่นคือหลวงปู่สดนะคะ หลวงปู่สดเนี่ยทุกคนทุกบ้านอาจจะเคยผ่านตามามาก เพราะว่ารูปภาพของหลวงปู่สดเนี่ยแทบจะมีกันทุกบ้านเลยทีเดียวนะคะ ที่นี่หลวงปู่สดยังเป็น เรียกว่าเป็นเกจิชื่อดังที่ตามพระเครื่องวงการพระเครื่องนั่นเลื่องลือกันมากเลยนะคะ ตามหากันบูชากันวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้วัดนี้นะคะ วัดปากน้ำภาษีเจริญจะมีจุดไหนให้เราได้มูกันบ้างตามเลไลกันไปเลยค่ะ หู พระองค์ใหญ่มากเลยทุกคน คือใหญ่จริงๆค่ะ อยากจะบอกว่าวัดนี้เองนะคะ ที่ตาม TikTok Social Facebook หรือว่าในคลิปรีลนะคะ ที่เขาลงกันนั่นก็คือวัดนี้นั่นเองนะคะ ที่พอเวลาตกกลางคืนใช่ไหมถ่ายรูปปุ๊บ ก็จะมีคอนโด มีตึก มีแม่น้ำนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยค่ะเรไรเองก็ครั้งแรกเนอะตื่นตาตื่นใจเหมือนกัน เพราะว่าไม่คิดเลยว่าจะมีพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ เรียกว่าใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครเลยก็ว่าได้นะคะ ตั้งอยู่ที่นี่และที่นี่ก็คือวัดปากน้ำภาษีเจริญ ดูสิคะองค์ใหญ่มากๆ มากๆเลยค่ะ สุดยอด ตั้งแต่ทำรายการมาก็รู้สึกว่าไปเจอพระองค์ใหญ่มาแล้วที่นี่ก็
อันนี้พระอะไรครับอะไร
ใหญ่ยิ่งกว่าเลยค่ะอันนี้เป็นพระพุทธนะคะธรรมกายเทพมงคลค่ะก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ของทางวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ
เหมือนเป็นแลนด์มาร์กเนาะที่เนี่ย
ใช่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยแหละเพราะว่า วัดนี้ก็อาจจะอยู่ในทริปทัวร์ต่างๆด้วยนะคะของชาวต่างชาตินะคะเรไรคิดว่าเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนนะคะแล้วเรไรเองก็ มาแล้วก็รู้สึกว่า
เหมือนตอนนั้นที่เราไปวัดอ่างทองที่พระใหญ่ๆนี่วัด
ไม่ ใช่วัดม่วง
อะไร วัดม่วง
อันนั้นก็ใหญ่
กับอันนี้ไหนใหญ่กว่ากัน
เรไรคิดว่าพอกันแต่ที่นี่ก็ดูเหมือนใหญ่เพราะสถานที่เขาอาจจะไม่ได้ดูกว้างแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าในกรุงเทพถ้ามีวัดที่มีพื้นที่ขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่นะ
อืม อืมอืม อืม อืม
ค่ะแล้วก็มีหลายจุดมากๆเลยเดี๋ยววันนี้ยังมีเจดีย์ด้วย
อืม
นะเดี๋ยววันนี้เรไรจะพาทุกคนนะคะไปมูกันว่าจุดไหนบ้างของวัดนะคะเดี๋ยวจะไปเริ่มกันเลยแล้วเดี๋ยวแต่ตอนนี้คือเรไรขอไหว้องค์พระพุทธรูปนี้ก่อนแล้วกันนะคะใครอยากจะขอพรตามก็เชิญได้เลยนะคะ เอาละค่ะและจุดต่อไปที่เรไรจะพาทุกคนไปนั่นก็คือพระอุโบสถนะคะไปดูกันว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนตามเรไรไปเลย เรไรก็ได้กราบขอพรนะคะองค์พระประธานที่อยู่ในอุโบสถ แห่งนี้นะคะเรไรรู้สึกว่า ในบริเวณที่เป็นโบสถ์นะคะก็ฝาผนังต่างๆก็มีก็เรียกว่าเป็น
จิตรกรรมฝาผนัง
จิตรกรรมใช่ค่ะที่มี รูป
ภาพวาด
ของภาพวาดที่เกี่ยวกับศาสนามีทั้งพระมหากษัตริย์มีทั้ง เรียกได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์รวมอยู่ด้วยชื่อดังที่เป็นแต่ละองค์ต่างๆนะคะก็ได้ให้ความรู้เรามีองค์พระปฐมเจดีย์นะคะมีวัดพระแก้วมีวัดอรุณนะคะก็จิตรกรรมฝาผนังก็สวยงามมากๆเป็นเรียกได้ว่าจัดเป็นล็อกๆให้เราได้อ่านแล้วก็ได้เข้าใจตามรูปภาพต่างๆเลยนะคะวัดนี้นะคะวัดปากน้ำทำไมถึงชื่อวัดปากน้ำที่มาเป็นยังไงนะคะที่หลายๆเห็นแล้วก็ได้เรียกว่าได้แบบว่าศึกษามานะคะก็คือวัดเนี่ยจะเหมือนเกาะกลางน้ำที่มีน้ำอยู่ล้อมรอบเลยแล้ววัดก็อยู่ตรงกลางเกาะนี้พอดีนะคะก็เลยเป็นที่มาของชื่อวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองนะคะและอีกที่หนึ่งนะคะที่เรไรจะพาทุกคนไปนั่นก็คือพระมหาเจดีย์มหาราชมงคลนะคะเป็นเจดีย์5ชั้นด้วยกันนะคะแต่ละชั้นก็จะมีความแตกต่างกันออกไปเดี๋ยวเรไรจะพาทุกคนไปชมกันค่ะไปพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะที่อยู่ด้านหลังเลไลนะคะเป็นพระมหาเจดีย์มหาราชมงคลนะคะก็เป็นเจดีย์5ชั้นที่เลไลได้บอกไว้นะคะเดี๋ยวตามเลไลไปดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ นี่คือชั้นที่1นะคะ และสิ่งที่ เราได้ทั้งทีมงานนั้นก็คือ ความหอบค่ะ <laughs> แค่ชั้นแรกนะยังไม่ถึงชั้นที่5นะคะทุกคน แล้วก็ รูปเรียกว่ามีทั้งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีทั้งพระไตร นะคะมีจีวรมีโอ้โหเรียกได้ว่า เยอะมาก คือแถวแบบเยอะมากจริงๆมีวัตถุมงคล
เหมือนเป็นของใช้โบราณนะที่เขาเก็บไว้
ใช่มีถ้วยมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เบญจรงค์อะไรแบบนี้คือเยอะมากเลยค่ะ
อืมอืม
กาน้ำที่เป็นแบบเก่าๆ มีรูปปั้น มี เรียกว่านี่เขาเรียกว่าอะไรนะทีมงานเรียกว่าบัตร
อ่า
เหมือน
ไม่รู้
จะพูดถึงสูติบัตรก็ไม่ได้ประมาณนั้นนะคะ
อืมอืม
เนี่ยค่ะมีคือเก็บไว้แบบทั้งมีทั้งของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เยอะมากๆเลยนี่คือชั้นที่1นะคะทุกคนและเดี๋ยวเรไรจะพาไปชั้นที่2ต่อกันเลยค่ะ และนี่คือชั้นที่2นะคะของพระมหาเจดีย์นะคะจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มีคนมานั่งสมาธิหรือว่า พระสงฆ์นะคะมานั่ง
ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรม
ใช่ปฏิบัติธรรมอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่ที่สงบนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีห้องที่เป็นเรียกว่ามีกระจกกั้นนะคะ
ข้างในมีธงเขาสวยมาก
แล้วก็ใหญ่มากๆใหญ่และกว้างมากๆเลยค่ะ คือรู้สึกถึงว่ามาวัดนี้แล้วเป็นแบบ มหามงคลในตัวเองมากๆเลยค่ะที่ได้มาเห็นอะไรที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่งดงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้นะคะแล้วก็มีองค์หลวงปู่สดอยู่ภายในกรอบในห้องนี้ด้วยนะคะทุกคนอาจจะเห็นนะคะด้านในอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงเนาะ เห็นไหมคะ
เหมือนเป็นมณฑปของเขาอะเนาะมันเป็นแบบ
ใช่ค่ะเป็นกรอบแบบว่าให้เลยแต่ว่าสามารถเข้าไปได้ก็น่าจะเป็น ที่เข้าไปได้ก็จะต้องเป็นพ
อืมพวกเจ้าหน้าที่
ระสงฆ์พระปฏิบัติธรรมแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะ สวยมากเลย และแล้วเราก็ขึ้นมาชั้นสูงที่สุดคือชั้น 5 เป็นไฮไลท์ของรายการของเราในวันนี้เลยนะคะ รู้สึกขึ้นมาแล้วตะลึงมากๆเลยค่ะ นี่เป็นเจดีย์นะคะ ที่สร้างด้วยแก้วนะคะ มากกว่า 800 ชั้น เรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะคะ และ เจดีย์แห่งนี้ก็ยังมีพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ที่ เรียกได้ว่าอยู่ในเจดีย์นี้นะคะ เรียกได้ว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยวันนี้ก็เป็นบุญของพวกเรามากๆเลยค่ะ แล้วก็เรไรเองก็มาครั้งแรกด้วยรู้สึกว่าขนลุกเหมือนกัน เพราะว่าสวยงามมากๆเลยค่ะเรไรเลยคิดว่าเอ๊ะทำไมเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ เพราะว่าสวยงามมากจริงๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแก้วทั้งหมดเลยนะคะ ที่สร้างขึ้นมา และจุดต่อไปเรไรจะพาทุกคนไปไหว้องค์หลวงปู่สดกันนะคะ เป็นพระเกจิชื่อดังที่สร้างบุญบารมีชื่อเสียงโด่งดังให้กับประเทศของเรา แล้วก็ให้กับวงการพระเครื่องต่างๆมากมายสายมูนะคะ พลาดไม่ได้เลย เราไปกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไป นำดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ขอพรท่านดีกว่าค่ะ ไปเลย
เฮ้ยแม่
กล้วยไม้จะได้กล้วยกล้วยไปเลยดีกว่าค่ะ ที่นี่เขาไม่ได้ให้จุดธูปหรือว่าเทียนนะคะ ก็จะมาสำเร็จแบบนี้เลย แล้วเราก็ไหว้ขอพรหลวงปู่ได้เลยนะคะ มาไหว้แล้วก็ขอพรไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเป็นหลวงปู่สดก็จะเป็นขอเรื่องการงานนะคะ ก็เอาจริงๆแล้วว่า ใครมีเรื่องทุกข์ใจอะไรมาหรือว่าต้องการอะไรก็สามารถที่จะขอได้ทุกอย่าง แต่ว่าหลวงปู่สดเขาก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการงานเนาะอะไรเงี้ยค่ะ ก็แต่จริงๆแล้วก็ขอพรได้หมดเพราะว่าก็เป็นที่พึ่งทางใจของเราทุกคนอยู่แล้ว อย่างเรไรเองก็สิ่งที่ขอตอนแรกตั้งใจขออย่างเดียว ยังระบายขอซะหลายอย่างเลยค่ะ ไม่รู้ว่าหลวงปู่จะจำได้หรือเปล่านะคะ จริงพอถึงหน้าองค์หลวงปู่แล้วหลายอย่างเลยค่ะที่ขอไปนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ใครดูคลิปอยู่ก็ขอให้สมหวังหมดทุกข์นะคะ แล้วก็ใครที่เป็นโรคเป็นภัยก็ขอให้หายเจ็บหายป่วยไวๆกันแล้วกันนะคะ ให้บุญบารมีหลวงพ่อหลวงปู่สดคุ้มครองนะคะ และ ต่อจากนี้ไป เราได้ขอพรหลวงปู่เรียบร้อยแล้ว ของฝากของรายการเรานั่นก็คือ เราแอบเห็น CMC แล้วค่ะทุกคนมีเยอะมากตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะเราจะหาตัวเลขจากไหนเป็นของฝากในรายการเราดีนะ ที่ไหนได้เยอะเลยค่ะเดี๋ยวเราไปด้านหน้าหลวงปู่กันดีกว่าค่ะไป เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ CMC มาแล้วนะคะเป็นของฝากรายการเรไรให้โชคนะคะพลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวก็ทีมงานดูแล้ววันนี้นะคะก็ทั้งหมดเราหามาได้10เลขแต่ว่าเลข0ไม่มีนะคะเราก็เลยใช้เป็นเลข10แทนใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเรามา
เหมือนกันเลยหยิบได้เลข10
ได้เลข10ก็กลายเป็นเลข0นะคะตามนี้เนาะเพราะว่าเราหาทุกกระบอกแล้วหาไม่เจอนะคะมาขอพรกันค่ะทุกคนวันนี้ขอให้หลวงปู่สดให้โชคให้ลาภให้ หลายๆคนได้ไป หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดหนี้หมดสินนะคะเดี๋ยวเรามาขอตัวเลขกัน ตัวเลขแรกนั่นก็คือ4ค่ะ4สาธุ
นี่เลขนี้เกือบออก
เลขนั้นเกือบลงอันนี้เลขอะไรอุ้ย41
41ครับ
41 ค่ะ
กี่ตัวครับ
พระใหญ่โชคต้องใหญ่ วันนี้เราต้องโชคใหญ่แล้วก็บุญใหญ่เพราะว่าเรามาเจอพระองค์ใหญ่ที่สุดนะคะ3ตัวแล้วกันค่ะ41สาธุ เลข8ไหมคะ
ใช่ครับ
418ค่ะทุกคน เลขที่3คือเลขที่8นะคะ
ใครจะกลับสลับหน้าสลับหลัง
ใครจะกลับไปกระดกหรือว่าสลับหน้าไปหลังตรงกลางไปข้างหลังไปข้างหน้าก็
แล้วแต่บุญ
แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนานะคะวันนี้เรไรก็ทำให้ทุกคนเต็มที่ที่สุดเลยค่ะสำหรับของฝากรายการเรไรให้โชคนะคะ
ปิดเรียบ
เอาละค่ะเราก็มาถึงท้ายคลิปของรายการเราแล้วนะคะตัวเลขที่ได้ไปนั่นก็คือ418นะคะก็เป็นของฝากของรายการเราเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้แล้วก็ EP นี้นะคะ EP หน้าจะพาไปที่ไหนฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เรไรด้วยกันละกันนะคะเรไรให้โชคขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขร่ำรวยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอย่าเจ็บอย่าจนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรไรด้วยและอย่าลืมกดติดตามนะคะช่องเรไร Channel และก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจเรไรให้โชคด้วยนะคะวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยค่ะลากันไปก่อนกับวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครค่ะ